แล้วอะไรในมืออะไรเนี่ย
ตะกร้า
เฮ้ยตะกร้าตะกร้าอะไรมันเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ เอ้ยหนัก
<laughs> เอาครับสวัสดีครับอ่าท่านผู้ชมทุกท่านครับ มีเมนูอะไรครับจะได้กินอะไรวันนี้
เนี่ย เนี่ยค่ะนำเสนอ
อะไรเอ่ย
หวดค่ะ
ขวดน้อย
หวดน้อยใช่
มันจะได้กินได้กี่คนเนี่ย
ได้ประมาณสามคนค่ะ
สามคนคนละก้อนเหรอก้อนเล็กๆเหรอ
คนละ เอ๊ะได้อยู่ได้เยอะอยู่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว ได้เนาะ
ได้ค่ะ
แล้วก็นี่เตรียมเครื่องปรุงอะไรไว้ครับเนี่ย
ทำลาบหมู
ลาบหมู
ใช่
อืมลาบหมูมันจะเด็ดกว่าของคนอื่นยังไงอ่ะ
กินกับข้าวเหนียว เด็ดมาก
เด็ดมาก
ต้องรอชม
แล้วก็มีอะไรอีกลาบหมูแล้ว
ไก่ย่างครับ
ไก่ย่าง
นี
เ
่
มาเป็นตัวเลย
อ
มาเป็นตัวเลย
ใช่ แล้วก็ส้มตำ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูครับ ว่าทำเสร็จออกมาแล้วหน้าตาจะน่ากินไหม
นี่มีของหวานด้วยนะ
ของหวานเหรออะไรล่ะ
นี่ไง
นี่นำเสนอโดยเชฟฟุกครับ
ปังปิ้ง
เย็บปุ๊บ
ขยะฝอยทอง
อ่าคือเอาขนมปังจิ้มกับสังขยาเลยหรือยังไงครับ
เอาไปปิ้งก่อนทาเนยปิ้ง
อ๋อครับโหวันนี้ที่เรามา ตั้งแคมป์กันเล่นๆ อุณหภูมิก็ไม่ธรรมดานะครับ สิบเก้าจุดสาม เลยครับ โอ้วันนี้แปดโมงห้าสิบเจ็ด
กันนี่ค่ะ
อันนี้จะนึ่งข้าวเหนียวเหรอครับ
ใช่ค่ะทำมาเสร็จ
ข้าวเหนียวนี่ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ
แช่ข้ามคืนค่ะ
อ๋อต้องข้าวเหนียวต้องแช่ไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่สาม
อ๋อเอ้ยน้ำหยดหมดแล้ว
นี่ไงหยดออกไง สามถ้วย
ไหนครับเนี่ย
ของพี่ตองค่ะ
โอ้โห
มาค่ะเอาพี่ลองย่างไก่
โอ้โห มันลูกใหญ่ล่ะกินทั้งหมู่บ้านมั้งเนี่ยเอาลูกไหนเอาลูกเอาโน่นโน่นโน่น
อืม เอาลูกนี้มันจะ ไหน
เอาพอประมาณมั้ง
ไม่อันนี้มันจะออกเหลืองๆนะเนี่ย
โอ้นู่นกันเต็มเลย เหรอ
เออตำส้มตำอร่อยนะ
เหรอเอาลูกนี้เหรอ
ออกเหลืองๆเอาลูกนี้แหละ มาเก็บมา
มาเลือกวัตถุดิบครับเอาลูกไหน
ใช่เอาลูกนี้แหละ
นะ
ใช่
โอ้กินทั้งหมู่บ้านไปเอาไปที่
เฮ้ยหนัก
<laughs> ได้ยัง
ได้แล้ว
เออ ไป
พูดแม่พูดเอเอพูดต้นพูดเอรอบอไปตำผมเบิ้ง อ้าวเล็ดมาแล้วลูกดิ
ไปไหนครับเนี่ย
เก็บวัตถุดิบทำส้มตำ
อะไรเก็บวัตถุดิบแล้วในมืออะไรครับนั่นเขียงเหรอเขียง
ใช่ ตะกร้า ตะกร้า
ตะกร้าอะไรทำไมมัน
ตะกร้า
มันเป็นตะกร้าได้ไงอ่ะ นี่โอ้โหแปลงร่างได้
ใช่
เออแล้วพับพับยังไงล่ะครับ เอาแล้วโอ้โห
แบน
เออเออเท่เท่อ่าอ่าไปเก็บครับเก็บเก็บของ
นี่มาสวนของแม่
เดี๋ยวแม่ แม่ปลูกลูกกิน
ใช่ เนี่ยคนปลูกอยู่โน่น
ครับอ๋อ <laughs> เออแม่
โอ้กระต่ายโอ้กระต่าย คืออะไร
กี่ลูก
สองลูก
ของแม่เพิ่งขึ้นอยู่สองลูกเองเด็ดของแม่หมดแล้วอ๋อนู่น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 ก็มี อ่า
เอาสี่ลูกพอ
เอาพอกินนะ โอ้โหดีจัง
ให้ตายสวน ปลอดสารพิษค่ะ
ปลอดเยี่ยวแมวไหม
น่าจะปลอดเยี่ยวแมวด้วยเพราะมันสูง
เยี่ยวหมา
มันสูงมันสูงต้องเก็บยอดสูงสูง ไป บางนิด เฮ้ยหัวเหลืองด้วย หนักมาก ค่ะ เพราะมันจะยกสับไม่ไหวค่ะ
ลูกใหญ่เกิน
ใช่ แม่ว่ามันกรอบ
โอ้
<laughs> ห่วงเมล็ดไง
ตอนนี้แม่ครัวเราก็เริ่ม
เตรียมวัตถุดิบ
เด็กๆก็รอกินแล้ว สุกยังครับไก่ย่าง โอ้โหนี่
นะครับ
ครอบครัวไก่ย่างเราแล้วข้าวเหนียวล่ะ
กำลังกำลังจะกลับหน้า
ตอนนี้
มันกระด้างอยู่ตรงนี้ต้องกลับ
อ่า
คุณบีสวัสดีค่ะ คุณบีสวัสดี
<laughs> สวัสดีครับ
นี่
กลับแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าเตรียมตัวแล้วมีแค่นี้ด้วยข้าวเหนียวสมาชิกเยอะด้วย <laughs> ครับตอนนี้เรา เราสั่งตรงมือตำมือสับมาจาก
อืม
ลอนดอน
<laughs> เอ
แอล เอ ร้อยเอ็ดแอนเจลิส มะละกอใหญ่กว่าโคกอีกอะดูดิ
เอามันมีที่ฉีกอยู่ก็ฉีกดิ เออมีมีดจิ้มหน้านะ
เป็นไงครับได้ไหมครับ
เออเฮ้ยผิดทาง
ต้องกลับอ่ะ
โอ้
โอ้ย เอาฮาบ่เด็ก
ยแทงหนูด้วยล่ะ
ให้มือจับ
มือตำเขาทุบ อุ้ย เอาไก่ไว้นะ
ทำไมเดี๋ยวมาแย่งมาแย่งไก่กินเหรอ
มันจะมากิน
<laughs> อ่าตอนนี้ก็ เสร็จแล้วใช่ไหมเตรียม
เตรียมเครื่องส้มตำแล้วค่ะ
ลงมือ อ่า
เดี๋ยวให้
ตอนนี้เลยครับไก่ย่างเรา
ครูบี ให้ครูบีวันนี้ตำ
อ๋อวันนี้ให้ครูบีตำมือตำ
มือตำ มือตำสั่งตรง
ค่ะ
อ้าว
มาจากแอล
เริ่มเลยเปล่าเริ่มเลยเปล่า
เอ เริ่มเลย มีอะไรมั่ง
ค่ะอันนี้พริกนะคะ
ผสมพริกขี้หนูสวนอ่ะ
ค่ะกระเทียมค่ะกระเทียมอะไรคะ
กระเทียมโทน
กระเทียมโทน
โอ้โหกระเทียมโทน
พริกแห้งค่ะใส่ลงไปค่ะ
โอ้โหเครื่องเครื่องเครื่องนี้ครบครันเลยนะเครื่องครบครันนะไม่พลาดนะมีมืออาชีพ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
มืออาชีพ
ตำค่ะ
โอ้โหตำต้องใช้พลังในการตำมากน้อยแค่ไหนครับ
ระดับระดับสิบเลยค่ะเพราะว่า
ระดับสิบ ต้องการความแหลกเหรอแหลกไหมไม่ได้ไม่มันไม่ได้แหลกเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่แหลกถ้าไม่แหลกนี่ค่ะเทลงไปค่ะผงนัว
ไม่ใช่ไม่ใช่แดกแหลกแหลก
ใส่ลงไปค่ะ
ผงวิเศษนะ
ค่ะ
ผงวิเศษ
ใส่หลายแซ่บหลายจ้า
อืม
อืม ค่ะเสร็จแล้ว
ตอนนี้
สิ่งที่เราค่ะต้องเติม
เครื่องแหลกแล้ว
เอาไหมเอาเนี้ย
ค่ะน้ำตาลปี๊บค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ
อืม
น้ำปลาร้าค่ะ
ลองเขย่าก่อน
เขย่าค่ะ
น้ำมะระแซ่บนัว
หนึ่งกระบวยเลยนะคะ
โอ้
อืม น้ำปลาค่ะ มะนาวนะคะ เราจะไม่บีบค่ะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ
อ้าวใส่ไปได้อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ การท้องเสียค่ะ
มาทางนี้มาทางนี้ลูก มาข้างหลังเร็วมาดู
ค่ะ
เฮ้ยใครวิ่งเร็วๆอ่ะ
ไม่เป็นไร
อ่าหนูรู้ไปหนูไปหนูไป หนูรู้หนูไปเอา ยังไม่รู้เลย
มะเขือค่ะ
นั่งยิ่งหนูนั่งกินไก่ลืมแล้ว
อืม
มีตั้งคมมากนะคะ ถึงทำแบบนี้ได้
อืม มียี่ห้ออะไรครับ
เสร็จแล้วค่ะ คนค่ะ
อืมสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
อะไรกีวีหรือเปล่าไม่ใช่
คมคม
<laughs> คมคม
<laughs>
เอ้ยคมคมมีดเราดิ
คมคม ใช่มีดเหรอคมคม
โอ้โห แบรนด์คมคมครับ
อ้าวอันนี้เราใส่ไหม
มีปูดองด้วยเด้
นะ
มีปู แต่ว่าปูเร็ว
<laughs>
แต่ว่าเอ้ย
ครับก็ได้
ปูดองอยู่ไหน
ปูดองอยู่ไหนไปข้างบ้านลูกไป
ตะโกนเลยนะเนี่ยปูดองอ่ะ
ไม่รู้มั่งเขาไม่รู้มั่ง
นี่ครับแคมป์เราก็ไม่ได้ไกลจากบ้านครัวใหญ่สักเท่าไหร่
เขาไปเอาปูดองลูกไป อยู่ตรงไหน
ทางครูบุ๋มอยู่ น่าจะอยู่
ไม่อยู่ไม่รู้
อือหือ
นี่ค่ะ น้ำลายแตก เดี๋ยวรอก่อนนะคะ สต็อป
ห้องครัวนะ
ขณะนี้
ปิดไว้อยู่ไง
เวลาสิบโมงสี่สิบสองนาทีครับ
ได้ครับออกมาได้ไง แม่ตัวออกมามั่งแม่เห็น
อุณหภูมิก็ยี่สิบสี่จุดหนึ่งครับยังเย็นสบายอยู่ครับ
ประตูเปิด
เอาแล้วพ่อ
นี่ครับยังต้องใส่เสื้อกันหนาวครับเด็กๆ
แค่วาก็บอกว่าไม่ได้ทำเหมือนกันปิดไว้เนี่ย แช่แล้วนะตอนแรกบอกแช่
เว้ย
มันก็ต้องแช่ข้ามคืนนะแช่ประเดี๋ยวประดาวไม่ได้หรอก
ไหวไหมเลือกหน่อยนะ นี่เราก็มีการเช็คปูดองนิดนึง
ได้อยู่ค่ะ
อืมได้นะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวใส่มา
ทำเราต้องเอาอันนี้ออกนะคะ
คืออะไรครับที่ต้องเอาออก
เขาพูดว่าอะไรห
ใช่ไหมี
ปูอะไรแม่
อ๋ออีปีอีปี
อันไหน
ปีปูค่ะอือหืออร่อยมากค่ะ
อืม
เราจะเติมน้ำปลานิดนึงนะคะ เพื่อให้มันมีน้ำค่ะ
มันอยู่
อืมเอาไป
ถั่วค่ะ อ้าวมะเขือเทศเหรอคะ
อ้าว
อ้าวลืมเตรียมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บก่อน
ไปเลย
แม่ครัวจะไปไหนครับเนี่ย
เก็บมะเขือเทศ
ทำไมอ่ะ
ลืม
<laughs> สวนเราไม่มีเหรอมะเขือเทศ
ไม่มีส่วนเราไม่มี เอาไปเอาแต่ส่วนผู้ใหญ่
เออบ้านสวนดีจัง
มีน้ำตรงนี้ด้วย
มะเขือเทศเอาไง
เด็ดเด็ด
ไป
แค่นี้แหละ
นะครับเราได้มะเขือเทศแล้ว
ได้แล้ว
นะ
อื
แต่ว่ามันไม่แดงนะแต่ได้อยู่นะ
ม ได้ค่ะ มะเขือเทศค่ะใส่ลงไป ใส่ไปค่ะ
ได้สองข้างเลย
มีคนเก็บมาพักแล้วเอาเอาไป
ใส่ค่ะ
เดี๋ยวเตรียมให้เด็ก
ต่อไปนะคะทีเด็ดของส้มตำเลยค่ะมะละกอหัวเหลืองค่ะใส่ลงไปค่ะ
สีสวย
พอค่ะ
ปลาชอบ
ต่อไปยั่วๆเลยค่ะ
โอ้โหนี่ครับ
อือหื
โอ้โหหน้าตาน่ากินมาก
อ
นี่หอมมากเลยอ่ะ
หกไปหมดแล้วค่ะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ
ถึงไหมหืมกิน ยอดเลย
อืม
ขออนุญาตจกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นะครับชิมครับ
เปรี้ยวเนี่ย
เป็นไง
ปลาร้าหน่อย
นี่เช็คของ
ปลาร้าเท่ากับสองกระบวยเลยนะคะ
เอาคว่ำเลย
หนึ่ง
โอ้โหนี่ครับ
เฮ้ย กินกับผักสลัด
อืมตำถาดเรา
อืมอร่อยแล้ว มาเด็กๆมีเอาพริกติดโคกไหม
นำเสนอ
Okay. Yeah. ยังไงก่อนเนี่ย
ใส่น้ำหน่อยค่ะจะรวนหมูก่อน ใส่หมูค่ะ พริกหมูที่เตรียมไว้
ครับผมตอนนี้ กับข้าวเราก็เสร็จหมดแล้วครับ เป็นไงบ้างเอาทำ โอ้โห อร่อยป่ะ โอ้โอ้ไม่มาแล้ว นี่ครับ น้องน้องน้อง
เอาลาบตามด้วยลาบหูลูกโดดด้วย
ครับ อืม
เดี๋ยวก่อนดิ <laughs> ไม่หายใจเหรอ
อืมไก่ครับไก่
อ๋อไก่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเบาๆช้าช้าช้า
อืมนี่ไหนดีวะ
ชิ้นนี้แล้วหักไป
อันนี้กัน อืมฟันหลุด โอ้ยอร่อยนะ กินยังไงวะปากจะพอไหมเนี่ย
อ่ะ แล้วกระดาษทิชชู่ติดไว้ไหม
โอ้
อ่ะเด็กเด็กนะเดี๋ยวนะเด็กๆอ่ะเด็กๆดูดูลุงต้นนะ
เยอะ อ่านี่ครับ
อ่ะ หกแล้วเจ็ดเจ็ด โอ้ย อ่ะโอเคโอเคพอ
ค่ะมันกดแบบ
อร่อยไหมแค่นี้นะ
อร่อยครับ
แค่นี้เลยเหรอ
ถามว่าอร่อยหรือเปล่า
ปุ๊กอ่ะ
ส้มตำเผ็ดมาก
<laughs> เผ็ดแล้วอร่อยไหม นี่ครับนี่หลานสาวยังแบบว่าตัวกินไก่ครับ <laughs> นี่มือปั้นข้าวเหนียว
อ่ะปั้นให้ดูเลยค่ะ
แล้วก็ครับแม่ครัวหนึ่งแม่ครัวสองอ่าขอบคุณมากขอบคุณแม่ครัวบี มาช่วยตำอร่อยนี่ครับนี่ครับ
ใช่อร่อย วันนี้เมนูของเราสำเร็จแล้วนะคะ อร่อยมาก
เอา
อะไรอะ
กดไลค์กดแชร์อะไรสักอย่าง เอาไม่เอา
โอ้ยเขาพูดดิ
เอา
เขาพูดนะเขาเขามา
เอา ไม่เนี่ย
มา
ฝากด้วยเอา
หันมาหันมา
ฮะ
เดี๋ยวถ่ายต้นมา
ทำไมอ่ะ
ให้ต้นพูดมา
ครับผมวันนี้คลิปของเราก็ ภารกิจเสร็จเรียบร้อยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกระดิ่งกริ๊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 งตรงไหนว่ากระดิ่งขึ้นตรงไหนตรงนี้ตรงนี้หรือตรงนี้ กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้แม่ครัว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Cooking Cooking Camp
โอ้ คุกแกล้งอะไรอ่ะคุกแกล้งอะไรอ่ะเอามาเอามาเทคเทค
Cooking เข้าไปเข้าไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cooking Happy ไปไหน
เออ
เอาไว้สิเอาไว้ ยินดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Cooking Camp นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนู เช่นอย่างเช่นเคย